สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวหลอดกันนะคะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดกากหมูกรอบนะคะ มากินกันค่ะ แดดเริ่มร้อนนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ข้างในก็เป็นไส้นะคะ ไส้ เต้าหู้หลายๆอย่างนะคะ ร่วมกันนะคะ อันนี้เป็นหมู หมูกรอบนะคะ ขออภัยค่ะ สำลัก ขออภัยนะคะ ช่วงเป็นหวัด นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอด ถั่วงอก ง่ายๆนะคะ อากาศแดดโอ้โหสุดยอดเลยข้างนอก สมัยรุ่นพ่อแม่นะคะ ตอนเล็กๆอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มี มีแต่เส้น ซีอิ๊ว เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดถังแตกค่ะ แบบบ้านๆ กินกันแบบง่ายๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดถังแตก มาปัจจุบันนะคะ เขาก็เริ่มมี มีไส้มีอะไรนะคะ นี่ค่ะ เป็นคำๆเลยนะคะไส้กรอบอร่อยนะคะเออแคบหมูกรอบนะคะเนี่ยค่ะ แคบหมูกรอบเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวกรอบรวมกัน รวมใจกินนะคะ สรรหาของกินแต่ละที่ค่ะ น้ำจิ้มเนี่ยก็จะทำน้ำจิ้มเอ่อเคี่ยว ให้เหนียวเหนียว แล้วแต่คุณชอบนะคะ แต่เราจะไม่คลุกนะคะ ความกรอบก็ยังกรอบนะคะ เกี๊ยวกรอบกับอ่า กับหมูกรอบนะคะรวมกันค่ะ อร่อยดีอ่ะ เป็นแบบนี้นะคะเขาจะทำเป็นกลมๆนะคะใส่ไป ตอนเล็กๆก็ชอบมากเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอด มีก๋วยเตี๋ยวหลอดปากหม้อบ้างก๋วยเตี๋ยวหลอดธรรมดาก๋วยเตี๋ยวหลอดบ้านบ้าน บ้านๆเราก็ต้องไม่ไม่มีไส้อะไรเท่าไหร่นะคะก็มีถั่วงอกนี่แหละค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เขายังมีไส้อยู่ข้างในนะ ดูไส้ดิเป็นไส้เต้าหู้นะคะไม่มีอะไรมาก แต่มันก็กินเขา ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่นะคะจะแซ่บก็แซ่บด้วยน้ำจิ้มนะคะ ซีอิ๊วดำอ่ะ แต่ชอบ ชอบเตี๋ยวหลอดชอบกินถั่วงอกเยอะๆ อร่อยอย่างคนละแบบ เผ็ดนิดหน่อยนะคะอร่อยแซ่บ แซ่บแซ่บลงตัวเลยนะคะ งานบ้านนี่นะคะทำทั้งวันก็ไม่จบเยอะ เห็นตรงนี้นิดเห็นตรงนั้นหน่อย อร่อยนะคะเอาแค่ หมูกรอบเนี่ยค่ะ กินเข้าไปนะคะแคบหมูกรอบ ก็ยังกรอบอยู่ หมูกรอบนี่มันขึ้นจะอร่อยได้ก็ด้วยน้ำจิ้มนะคะน้ำซีอิ๊ว ค่ะ ถ้าน้ำซีอิ๊วทำแบบเข้มข้นแล้วก็ออก ออกหวานนะครับออกเอ่อมีเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แต่อย่าเค็ม เป็นซีอิ๊วดำนะคะ หวานนะคะ ชอบกินเขาจะเอ่อเตี๋ยวหลอดที่เราไส้แล้วก็พันเป็นกลมๆใช้เส้นใหญ่ทำ อร่อยเผ็ดนิดหน่อยก็ไม่ไม่เผ็ดมาก อร่อยกรอบๆค่ะ กินไปเรื่อยๆนะคะก็อร่อย เขาทอดแบบกรอบๆนะคะเนี่ย รูปทรงนะคะการทอด กรอบ นี่ค่ะใกล้หมดแล้ว กินแล้วก็เพลิน กรอบๆนี่กรอบแบบนี้เลย ก็ จะหมดแล้วค่ะจะกินให้หมด ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะบ๊ายบายค่ะ สาธุนะคะ